สวัสดีครับผมนุกนะครับผมครับเมนูวันนี้นะครับก็จะเป็นเมนูมาม่าอีกแล้วนะครับผมครับก็จะเป็นมาม่าเกาหลีรสชีสนะครับผมของนิชชินเนาะมาเดี๋ยวเรามากินกันเลยวันนี้ก็จะเป็นเมนูง่ายๆนะครับ มาเดี๋ยวผมจะกินด้านหน้าก่อนเลยนะ ดูความเยิ้ม อันนี้ผมมัวแต่ถ่ายหน้าปกมันเยิ้มหมดแล้วนะ โอ้โห ดู ยาวมากเลย โอ้โห จัดไปครับ อืม เส้นมันเหนียวนุ่มมากนะครับ แล้วมันแห้งหมดแล้วนะ นี่ผมทิ้งไว้นานนะมัวถ่ายหน้าปกนะ โคตรฟิน ตอนผมเทเครื่องปรุงนี่มัน ดูเหมือนจะเผ็ดนะพริกโคตรเยอะเลยแต่มันก็ เผ็ดนิด <coughs> มันจะเผ็ดนิดหน่อยนะครับผม อันนี้ผมสมัครพริกนะครับ มันเริ่มเผ็ดแล้วนะ มันค่อยๆเผ็ดนะครับผม ไปต้องรีบกินแล้ว เผ็ด มันเผ็ดแป๊บเดียวนะ กินน้ำแล้วก็หายนะครับผม รสชาติมันหอมชีสมากนะครับผม แล้วก็เส้นนุ่ม หนึบ จนกินไม่หมดนะ เหลือแค่นี้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะเคลียร์จานนะ มันจะเหลือประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวค่อยกินต่อนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมเอาออกก่อนนะ มา ผมจะเอากองนี้เป็น คำสุดท้ายนะครับผม สุดยอดนะ โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอฝากกดไลค์กด subscribe กับช่อง nook nana ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับครับลาแล้วครับ บ๊ายบาย